สวัสดีครับทุกคน อืมสองวันที่แล้วสองสามวันที่แล้ว ผมเห็นข้าว เห็นข้าวมันจะเห็นเลยนะ <laughs> ใครติดดอยอยู่มั่งเรื่องเทรด ผมเล่นครับกับเล่น Bitkub นะ ซึ่งตรงเนี้ย ผมมาให้กำลังใจแล้วก็เตือนสติเพื่อนเพื่อนทุกคน ในส่วนของไม่ว่ามือไม่มือเขาแหละ นะอย่าไปจมกับราคาเราคิดว่าตอนที่เราซื้อสมมติหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหุ้นนะ หนึ่งจำนวนหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งบิตเนี่ย เราซื้อมาตอนสี่ร้อยแบบเนี้ยนะพอมันขึ้นไปถึงห้าร้อยวันนั้น ถึงทีนี้วันเนียนมันลงมาสองร้อยว่าสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งถ้าเราค่ายนะตอนเนี้ย สมมติเราซื้อวันนั้นสี่ร้อย เราได้มาครับหนึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเราขายค่ายมันนั้นค่ายครับนั่นที่เราซื้อมันมันได้มาแค่สองร้อยบาทกลายเป็นว่าเราขาดทุนตังอยู่ถูกไหม อันนี้ผมเข้าใจแต่เราอย่าลืมนะ ที่เรามาเทรดกัน ไม่ใช่เราว่างตัวเงิน ไม่ใช่เราว่างตัวเงินเลย มันเป็นเพราะเราต้องการจำนวนครับให้มากขึ้นถูกไหมคอยค่ายไปในคือเป็นการสะสมนะไม่ไม่ใช่ คุณเทรดทีเดียวแล้วคุณถอน ปันนั้นนั้น มันจับช่วยเกินไปแกว่งมาครับ ปันนั้นนั้นไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่วิธีครับ ถ้าถ้าเราจับนานๆเรามองดีๆนะ คุณต้องเทรดให้จำนวนครับที่คุณซื้อมาหนึ่งเงิน ให้มันขยายออกไป อ่าเหมือนอ่าคุณซื้อมาหนึ่ง ตอนสี่ร้อยนะ ราคาตามใจมันตามได้แหละคุณอย่าไปตั้งเป้าตรงนั้น ตอนเนี้ยอ่าราคาสองร้อยเจ็ด คุณค่ายไปแต่ว่าดัน พอคุณค่ายสองร้อยเจ็ดราคามันลงเหลือสองร้อยหกคุณก็ซื้อแล้ว สองร้อยหกกับสองร้อยเจ็ด ห่างกันสิบบาทนะคุณอย่าลืม พอคุณอะ ถือรอไป ถือรอไปพอมันขึ้นไปสองร้อยแปดสองร้อยเก้าสองร้อยเจ็ดคือมันขึ้นอยู่แล้วแหละ คุณไปแล่เอ่อ ปะไอปริมาณการแกว่งข้องวะเมื่อวานก็ได้ไม่ต้องไปแล่ไล่ชั่วไม่ต้องไปแล่เป็นชั่วโมงถ้าแล่เป็นชั่วโมงเลยอยากแล่เป็นข้องเมื่อวานนั้นเวลาป่าใด มันขึ้นเวลาป่าใดมันลงมันแกว่งอยู่ประมาณกี่บาทอะเอาปันนี้พอ อันนี้ <laughs> ง่ายๆไม่ต้องคิดได้มาถ้าคุณค่ายอ่าตอนที่คุณซื้อมาครับหนึ่ง พอคุณค่ายแล้วได้เงินถึงคุณไปซื้อไหมอ่าพอคุณค่ายดูปริมาณครับที่มันเพิ่มขึ้นอ่าถ้าไป หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับอันคุณได้กำไรแล้ว ไม่ต้องคิดมาครับ พอมันขึ้นเราคอยค่าย คำว่าติดดอยอย่าไปคิดมาก ถ้าเราแคบเล่นก็มาเนียน เอี้ยววันนี้เอาเลยวันนี้ไปซื้อนมค่ายได้ได้เมน ถือนมอาบาทค่ายหกบาทนั่นกำไรเลยบาทนึง นั่นคือได้เลยค่ะล็อกค่ายเด็กตัวนี้ นะฝากไว้ให้คิดทุกคนนะอย่าคิดมาก ครับผม